พาท่านผู้ชมไปดูการลดภาระให้ประชาชนกันค่ะ OR เขาจับมือกับการเคหะแห่งชาติ ช่วยเหลือแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายด้านก๊าซหุงต้มให้ประชาชน โดยมอบสิทธิพิเศษนะคะสำหรับการซื้อก๊าซหุงต้มปตท.ให้กับผู้พักอาศัยของการเคหะผ่านแอปพลิเคชัน ORLPG คุณสุชาติระมาศผู้อำนวยการใหญ่บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน หรือ OR และคุณทวีพงษ์วิชัยดิษฐผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ โครงการก๊าซหุงต้มปตท.เพื่อช่วยเหลือประชาชนในโครงการที่พักอาศัยของการเคหะแห่งชาติค่ะ
เราดูแลผู้พักอาศัยในการของการเคหะแห่งชาตินะครับที่เข้าไปอยู่ในอาศัยโดยการที่ มีส่วนลดพิเศษนำเรื่องของถัง LPG ที่มีความมั่นคงปลอดภัยผ่านแอปพลิเคชัน OR LPG เพื่อจะให้ทางประชาชนนะครับที่ไปอยู่อาศัยเนี่ยได้ใช้ของที่มีคุณภาพสูงนะครับปลอดภัยและช่วยลดภาระให้กับประชาชนในการที่จะใช้จ่ายนะครับวันนี้เราเริ่มไปแล้วทั้งหมด 12 จังหวัดนะครับ 28 โครงการประมาณหมื่นกว่ารายนะฮะก็คาดว่าจะขยายอย่างต่อเนื่องครับวันนี้ต้องขอบคุณทั้งท่านการเคหะที่ให้โอกาสทางวาเข้าไปร่วมมือในการที่ดูแลคนไทยด้วยกันครับ
การขยายในอนาคตจะเป็นยังไงบ้างคะ
ตรงจุดไหนที่มีโครงการใหม่ๆเกิดขึ้นมาเนี่ยเราจะเริ่มเข้าไปพูดคุยกันทำความเข้าใจนะครับและก็มอบสิ่งดีๆอย่างนี้นะครับให้กับผู้พักอาศัยมั่นใจว่าการทำการดังกล่าวนั้นจะช่วยส่งผลให้ประชาชนนั้นลดภาระค่าใช้จ่ายนะครับและมั่นใจเรื่องความปลอดภัยด้วยครับ
ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ โดยการแห่งชาติ วันนี้ต้องถือว่าได้รับเกียรตินะครับ อย่างมากจากทาง OR นะครับในการที่จะมาลงนาม MOU ร่วมกันนะครับ จริงๆแล้วการแห่งชาติอยากจะมา MOU ด้วยนานแล้วครับนะครับ แต่ว่าไม่มีโอกาสนะครับ ก็วันนี้ถือว่าเจ้าสาวนะครับมามอบตัวให้กับทางเจ้าบ่าวนะครับ
เป็นเริ่มดี <laughs> ยินดีครับยินดี
ก็ต้องเรียนว่าการแห่งชาตินะครับ เรามีพี่น้องประชาชนนะครับ ที่อยู่ในโครงการนี้กว่า 3 ล้านคนนะครับ แล้วก็กระบวนการที่ทาง OR จะเข้ามาร่วมโดยเฉพาะโครงการนำร่องแรกเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของการสนับสนุนเรื่องของก๊าซหุงต้มปตทนะครับเป็นการลดค่าครองชีพนะครับให้กับพี่น้องประชาชนนะครับก๊าซหุงต้มถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่พี่น้องประชาชนต้องใช้นะครับแล้วเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในธุรกิจด้านอื่น
ครับ
ๆ ของ OR จะมาช่วยเสริมนะครับในเรื่องของคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนที่พักอาศัยอยู่ในโครงการของการแห่งชาติต่อไป ธุรกิจของทาง OR นะครับเป็นธุรกิจที่ตอบโจทย์พี่น้องประชาชนอยู่แล้ว ผู้พักอาศัยของการแห่งชาติเนี่ยได้มีโอกาสเข้าถึงบริการของ OR ผมเชื่อครับว่าในอนาคตเนี่ยนะครับพี่น้องที่พักอาศัยอยู่ในโครงการของการแห่งชาติเนี่ยก็จะได้รับสิ่งดีๆจาก OR สองหน่วยงานผมว่าเป้าหมายเราเหมือนกันครับ คืออยากเห็นคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทยครับ
ความร่วมมือในครั้งนี้เป็นการมอบสิทธิพิเศษ ผ่านการใช้โปรโมชั่นโค้ดในการสั่งซื้อก๊าซหุงต้มปตท.หรือมัดจำถังก๊าซหุงต้มปตท.ใหม่ ผ่านแอปพลิเคชัน ORLPG โดยร้านค้าตัวแทนก๊าซหุงต้มปตท.ที่ร่วมจำหน่ายสินค้าในแอปพลิเคชัน ORLPG จะเป็นผู้จัดส่งก๊าซหุงต้มปตท.
ให้โครงการของการเคหะในแต่ละพื้นที่ค่ะ พักสักครู่ค่ะช่วงหน้านะคะ ไปดูสินเชื่อรถยนต์ไฟฟ้า ร่วมสร้างสังคมคาร์บอนต่ำค่ะ